สวัสดีครับผม JOETHz นะฮะคลิปนี้ผมก็จะมาจัดอันดับเกมโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะฮะก็เป็นเกมเวอร์ชั่นมือถือทั้งหมดเลยนะฮะในคลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเวอร์ชันมือถือนะฮะของเกมโจโจ้นะฮะล่าข้ามศตวรรษนะฮะมีรูปแบบไหนกันบ้างนะส่วนใครที่เข้ามานะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ มาเริ่มกันที่เกมแรกเลยแล้วกันนะฮะโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะฮะใช้ชื่อภาคว่า Stardust Shooter นะฮะเกมนี้นะฮะก็คือเกมยิงเหรียญสไตล์เกมแนวต่อสู้นั่นเองนะก็คือเรานะฮะจะต้องยิงเหรียญของฝั่งเรานะให้โดนฝั่งศัตรูนั่นเองนะสามารถทำชิ่งได้ก็คือเรายิงเหรียญไปสามารถโดนได้หลายเหรียญนะฮะและเราก็จะสร้าง damage ให้กับฝั่งศัตรูนั่นเองนะครับพอเราต่อสู้นะฮะหรือว่ายิงเหรียญแบบโดนแบบจังๆนะฮะเราก็จะได้รับ damage ที่แรงขึ้นนะฮะเหล่า Stand นะฮะที่อยู่ในตัวละครนั้นๆนะฮะก็จะแสดงเอฟเฟกต์นะฮะแบบว่า over เลยนะแบบว่าโหดมากนะต่อสู้กับฝั่งศัตรูนั่นเองนะเกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งนะฮะที่มันสุดๆเลยนะสำหรับเกมแรกเกมนี้เลยนะฮะ สำหรับเกมต่อมาครับผมขอยกให้กับ JoJo Pitter Patter นะฮะตัวเกมนี้จะเป็นเกมป๊อปนั่นเองนะเกมป๊อปก็คือเกม3สีระเบิดนั่นเองนะก็คือเราจะต้องจัดเรียงนะฮะตัวละครให้ครบ3สีนะฮะแล้วก็ตัวเกมนะฮะก็จะทำ damage ให้แก่ฝั่งศัตรูนะฮะแต่ว่าตัวเกมนะฮะก็จะมีหลายหลากนะฮะในการจัดเรียงนะเราสามารถเรียงแบบเฉียงหรือว่าเรียงแบบเรียงกันเยอะๆนะฮะตัวเกมนะก็จะสร้าง damage ได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะก็จะมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะในการเรียงตัว damage นะฮะตัวป๊อปของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวเกมนะฮะก็จะมีกาชานะฮะมาให้เราเปิดนะฮะแบบว่ามันมือเลยทีเดียวเชียวนะฮะแล้วก็ตัวเกมนะก็จะเสริมเข้ามาด้วยก็คือหน้าเมนูหลักนะฮะเราสามารถสร้างบ้านกระดาษนะฮะโดยการเอาเหล่าตัวละครนะฮะในเรื่องโจโจ้นะฮะเอามารวมกันอยู่ตรงนี้ก็ได้นะเราสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์จัดอะไรต่างๆนะฮะทำให้มันดูแบบน่ารักน่ารักนั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะฮะแต่ว่าตัวเกมนะฮะก็เน้นระบบการต่อสู้นั่นเองนะก็คือตอนท้ายๆเกมนะฮะตัวเกมนะฮะก็จะให้เรานะฮะจัดตัวละครเรานะฮะเพื่อจะต่อสู้กับฝั่งศัตรูนะฮะได้เยอะมากขึ้นนะฮะแล้วก็จะสร้าง damage แล้วก็สร้างแต้มให้กับคะแนนของเรานั่นเองนะเราก็จะได้ทั้งแต้มนะฮะแล้วก็คะแนนนะได้เยอะขึ้นนะฮะในแต่ละด่านนั้นๆนั่นเองนะนี่ก็จะเป็นเกมนะที่น่าเล่นเลยนะฮะสำหรับเกมป๊อปนะฮะสไตล์โจโจ้นั่นเองนะฮะ สำหรับเกมต่อมาก็ผมขอยกให้กับ Shonen Jump Collection ภาค 2 นะฮะตัวเกมนี้นะก็จะรวบรวมเราตัวละครนะฮะดังๆนะฮะในค่าย Shonen Jump นะฮะหรือว่าทางบริษัทเขานั่นแหละนะฮะมารวบรวมกันในเกมนี้ทั้งหมดเลยนะแน่นอนว่ามีทางตัวละครจากหนังการ์ตูนเรื่องโจโจ้ด้วยนั่นเองนะผมก็เอามาจัดอันดับในอันดับที่ 3 นี้นั่นเองนะส่วนตัวเกมนะก็จะเป็นเกมแนวแบบ จัดทีมนะฮะแล้วก็ต่อสู้แบบ turn-based ผจญภัยนั่นเองนะพร้อมกับเอฟเฟกต์นะฮะที่ over attack นั่นเอง over action เลยทีเดียวเชียวนะเพราะว่าพลังแต่ละอย่างนะออกมาแบบสุดยอดมากเลยนะฮะและเราก็จะเพลิดเพลินนะเพราะว่าตอนที่เราไปเปิดกาชาหรือว่าเปิดอะไรต่างๆนะเพื่อจะรับตัวละครนะมันออกมาแต่ตัวละครที่แจ่มๆทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นตัวละครหลักๆจากโชเนนจัมป์นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะ สำหรับตัวเกมต่อมาครับผมก็แนะนำเกมนี้เลยนะฮะโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษเวอร์ชัน arcade นั่นเองนะแต่ว่าเวอร์ชันนี้นะฮะมีบนมือถือจริงๆเลยนะฮะก็คือตัวเกมนะฮะก็จะเป็นเกมแนวแบบ arcade นะเป็นเหมือนเกมตู้นั่นแหละนะต่อสู้อารมณ์แบบยุค 98 นะ 99 อะไรประมาณนี้นะก็คือเกมคล้ายๆกับพวก Street Fighter นะต่อสู้นะฮะแต่ว่าตัวเกมนะฮะก็จะมีตัวละครนะฮะจากเรื่องโจโจ้นะฮะในหลายเวอร์ชันนะออกมาให้เราเล่นนั่นเองนะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะแต่ว่าตัวเกมนะก็มีจุดเด่นนะก็คือตัวเกมนี้นะมันสนุกมากเลยนะก็คือเราต่อสู้แบบใช้ Stand หรือว่าไม่ใช้ Stand ก็ได้นะแล้วแต่เทคนิคของใครหลายคนนะแล้วก็ตัวเกมมีโหมดเนื้อเรื่องด้วยนั่นเองนะให้เรานะสนุกเพลิดเพลินนะในแต่ละตัวละครนะตัวเกมนะฮะมีตัวละครค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็แต่ละตัวละครนั้นเนื้อเรื่องนะแตกต่างกันไปหมดเลยนะฮะแล้วก็และตัวเกมนะฮะก็จะมีระบบแบบเดินต่อสู้แบบ real time ด้วยนะคล้ายๆแบบเดินเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆแหละไม่ใช่แค่ต่อสู้เป็นฉากนั้นอย่างเดียวนะแต่ว่าจะอยู่ในด่านบอสของ story นั้นๆนั่นเองนะก็เล่นค่อนข้างยากเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นเกมสมัยก่อนนั่นเองนะแต่ว่าตัวเกมก็ค่อนข้างที่จะลื่นไหลแล้วก็สเปคต่ำด้วยนะสำหรับเกมนี้นะก็แนะนำเลยนะสำหรับเกมโจโจ้เวอร์ชันตู้ arcade นั่นเองนะฮะ ในที่สุดก็มาถึงอันดับหนึ่งนะฮะของเกมโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะฮะก็ต้องขอยกให้กับเกมโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษเวอร์ชัน Diamond Record นั่นเองนะตัวเกมนี้นะฮะปิดให้บริการไปแล้วนะโอ้โหโคตรน่าเสียดายเลยนะไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะตัวเกมนะฮะผมว่าเกมนี้นะฮะมันที่สุดแล้วนะเพราะว่าเป็นเกมโจโจ้นะฮะที่เน้นแนวต่อสู้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆจากเหล่า Stand นะโคตรมันเลยนะสำหรับตัวเกมนี้นะก็จะเป็นเกมแนวแบบต่อสู้นะฮะแบบ real time นั่นเองนะแต่ว่าตัวเกมนะฮะที่ผมเคยเล่นแต่ก่อนนะตัวเกมมันเหมือนจะ มีอาการค้างออกมาด้วยนะตอนที่ผมเล่นนะฮะแล้วก็ตัวเกมนะฮะมันก็จะมีระบบเปิดกาชานะที่โคตรมันเลยนะสำหรับตัวเกมนี้นะแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายมากนะที่เกมโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษนะฮะเวอร์ชันนี้นะฮะได้ปิดตัวไปแล้วนั่นเองนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะในอนาคตนะฮะผมว่าเกมโจโจ้เวอร์ชันมือถือนะฮะต้องมีออกมาแน่นอนเลยนั่นเองนะก็ต้องรอติดตามชมกันด้วยนะส่วนช่อง JOETHz นะฮะถ้ามีเกมโจโจ้ใหม่ๆนะเดี๋ยวเอามาเล่นให้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะส่วนคลิปนี้นะก็จะเป็นการจัดอันดับทั้ง 5 เกมนะที่ผมหามานะลิงก์ต่างๆนะอยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนั่นเองนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมแล้วกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม